ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปเต อิทิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะตะเมจตุ สัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนาลโสยะถามณิโชเตระโสยะถา สุเขเทคายุโกภาวะอภิวาทานาเทเลสาเนจังบุทธาปจายโนจัต ตาโลธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พระลัง บุญนิยมทำอันนี้ขอให้โยมและครอบครัวต้องมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังไหนขอประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการด้วยเถิดเจริญพร